สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณมณฑลพิธี สะพานดำรงสถิต ถนนเจริญกรุงเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ทรงเปิดซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ วชิรสถิต เจ็ดสิบสอง พรรษา และวชิรธรรมรงค์ เจ็ดสิบสอง พรรษาซึ่งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนจัดสร้างขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และฉลองความสัมพันธ์ไทยจีนครบ ห้าสิบ ปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน แสดงถึงความจงรักภักดี และความกตัญญูกตเวทิตาของราษฎร ที่ได้รับพระเมตตาบารมีปกเกล้า ให้มีความร่มเย็นเป็นสุข ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงพระดำเนินตามเส้นทางถนนเจริญกรุง ผ่านแยก เอส เอ บี มีการแสดงโขนชุดยกรบ จากโรงเรียนวัดสิตาราม เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายผ่านแยกเสือป่า มีการแสดงทศมราชัน เป็นการแสดงตีกลองจีนจากโรงเรียนสัมพันธวงศ์เขตสัมพันธวงศ์ แล้วทรงพระดำเนินไปยังวัดมังกรกามลาวาส หรือวัดเล่งเนยยี่ ตั้งอยู่บนถนนเจริญกรุง ระหว่างซอยเจริญกรุง สิบเก้า และ ยี่สิบเอ็ด ในเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร เป็นวัดในสังกัดคณะสงฆ์จีนนิกายแห่งประเทศไทย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงพระคณาจารย์จีน ธรรมวชิรานุวัตรเจ้าอาวาส นำบรรพชิตจีนจำนวน เจ็ดสิบสาม รูป สวดถวายพระพรชัยมงคล หลังจากนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสองนาที ทรงพระดำเนินตามเส้นทางถนนเจริญกรุง ไปยังซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ วชิรธรรมรงค์ เจ็ดสิบสอง พรรษา ห้าแยกหมอมีเขตสัมพันธวงศ์ ซึ่งถนนเจริญกรุงมีความสำคัญทางการค้าที่รุ่งเรืองมาตั้งแต่อดีตและยังเป็นที่อยู่อาศัยของหลายเชื้อชาติ ทั้งชุมชนชาวจีน ชุมชนชาวตะวันตก ชุมชนชาวมุสลิม และชาวไทยเชื้อสายจีน โดยตลอดเส้นทางที่ทรงพระดำเนินผ่าน มีพสกนิกรทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่น เพื่อร่วมชื่นชมพระบารมี แสดงออกถึงความจงรักภักดี และความศรัทธาที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ต่างเปล่งเสียงส่งพระเจริญ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงแย้มพระสรวลและโบกพระหัตถ์ให้แก่พสกนิกรที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จยังความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ในการนี้นายหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยพร้อมภริยาและนายณรงค์ศักดิ์พุทธพรมงคลประธานหอการค้าไทยจีนพร้อมคณะกรรมการนายชิมชินวิริยกุลนายกสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยนายกิติอิทธิภากรประธานสหสมาคมตระกูลแซ่แห่งประเทศไทยสมาคมจีนเก้าภาษาและองค์กรชาวไทยเชื้อสายจีนทั่วประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ทั้งนี้มีนักร้องเยาวชนขับร้องเพลงบ้านเกิดเมืองนอน สำหรับซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติวชิรธำรงเจ็ดสิบสองพรรษาด้านหลังมีข้อความภาษาจีนเขียนว่าจั่วโหยวหยงเอี้ยนหมายถึงพสกนิกรร่มเย็นเป็นสุขชั่วนิรันดร์และเป็นเอกลักษณ์แห่งการจารึกความเทิดทูนของพสกนิกรต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสะท้อนถึงพระราชจริยวัตรแห่งความกตัญญูกตเวทีอันเป็นคุณธรรมสำคัญทรงเป็นศูนย์รวมแห่งพลังความยิ่งใหญ่และความอ่อมน้อมต่อพระผู้มีพระคุณทรงกตัญญูต่อสมเด็จพระบรมราชบุพการี โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะกรรมการหอการค้าไทยจีนสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยสมาคมจีนเก้าภาษาสหสมาคมตระกูลแซ่แห่งประเทศไทยและองค์กรชาวไทยเชื้อสายจีนทั้งประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการเจริญสัมพันธไมตรีกับนานาอารยประเทศและทรงตั้งพระราชาฤทัยในการดูแลสุขทุกข์ราษฎรทุกเชื้อชาติทุกศาสนาให้มีความเป็นอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขเสมอมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีบายศรีทูลพระขวัญเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีกองทหารเกียรติยศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่อธิบดีผู้พิพากษาภาคห้าแม่ทัพภาคที่สามผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้ารองผู้บังคับการกองบิน สี่สิบเอ็ด และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์อำเภอเมืองเชียงใหม่ โดยระหว่างเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีบายศรีทูลพระขวัญเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการแสดงรำฟ้อนจากสตรีชาวเชียงใหม่จำนวน เก้าร้อย คนถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยการแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีโบราณของชาวล้านนา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์อำเภอเมืองเชียงใหม่ ในการนี้ทรงวางผ่านพุ่มดอกไม้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ซึ่งเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์สามพระองค์คือพญามังรายพญางำเมืองและพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่งทั้งสามพระองค์ทรงสร้างคุณูปการให้แก่จังหวัดเชียงใหม่ ต่อจากนั้นเสด็จเข้าพลับพลาพิธีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลอากาศตรีเจ้าวัฒนันณลำพูนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเจ้าแสงตะวันณเชียงใหม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กราบบังคมทูลรายงานความเป็นมาของพิธีบายศรีทูลพระขวัญจัดขึ้นเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเจ้านายฝ่ายเหนือห้าสกุลณเชียงใหม่ณลำพูนณลำปางณน่านและณเชียงตุงมูลนิธินวราชดำริอนุรักษ์ฝ่ายเหนือและจังหวัดเชียงใหม่ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตประกอบพิธีบายศรีทูลพระขวัญแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โอกาสนี้ทอดพระเนตรริ้วขบวนฟ้อนเชิญบายศรีทูลพระขวัญพร้อมเครื่องราชสักการะและพุ่มดอกไม้ของเจ้านายฝ่ายเหนือประกอบด้วยกังสดาลวงกลองชุมขบวนตุงช่อสิบคู่ฟ้อนเจ้านายฝ่ายเหนือฝ่ายชายห้าคู่ฟ้อนเจ้านายฝ่ายเหนือฝ่ายหญิงแปดคู่ขบวนหัวหมูเครื่องคาวเครื่องหวานขบวนสักการะล้านนาห้าคู่และขบวนผ่านพุ่มดอกไม้ห้าสกุล จากนั้นเจ้าศรีรัตน์ณลำปางร่ายนำคำทูลพระขวัญและนายสนั่นธรรมธิสำนักศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขับนำคำทูลเชิญพระขวัญ พิธีบายศรีสู่ขวัญเป็นวัฒนธรรมโบราณของกลุ่มชนในแถบภูมิภาคลุ่มน้ำโขง มีความเชื่อในเรื่องของขวัญซึ่งสถิตอยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิต สำหรับมนุษย์แล้วมีขวัญสถิตอยู่ทั้งหมด สามสิบสอง ขวัญ ในล้านนาเรียกว่าพิธีฮ้องขวัญหรือพิธีสู่ข้าวเอาขวัญเพื่อเสริมสร้างขวัญให้แข็งแรงและความเป็นสิริมงคล โดยมีเครื่องสักการะที่ใช้ประกอบพิธีที่สำคัญคือบายศรีเป็นพานบรรจุเครื่องสังเวยให้กับขวัญในการจัดพิธีสำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์เรียกว่าพิธีบายศรีทูลพระขวัญ ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เจ้าวงศักดิ์ณเชียงใหม่ประมุขสายสกุลณเชียงใหม่ผู้แทนของเจ้านายฝ่ายเหนือฝ่ายชายอาวุโสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายด้ายพระขวัญผูกข้อพระหัตถ์ขวาและซ้ายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเจ้าวรเทวีณลำพูนผู้แทนของเจ้านายฝ่ายเหนือฝ่ายหญิงอาวุโสเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายด้ายพระขวัญผูกข้อพระหัตถ์ขวาและซ้ายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในอดีตเจ้านายฝ่ายเหนือและประชาชนชาวเชียงใหม่ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตประกอบพิธีบายศรีทูลพระขวัญแด่พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศ์เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีอาทิเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า พระราชชายาเจ้าดารารัศมีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงจัดพิธีบายศรีทูลพระขวัญแด่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปมณฑลพายัพณพระพลาหน้าศาลากลางมณฑลพายัพปัจจุบันคือบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ และเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดพิธีบายศรีทูลพระขวัญแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรภาคเหนือและเป็นการเสด็จพระราชดำเนินไปจังหวัดเชียงใหม่ครั้งแรกในรัชกาล ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับได้ทอดพระเนตรการแสดงชุดเฉลิมรัตน์ทศมราชาบรมราชจักรีวงศ์จำนวนสี่ชุดประกอบด้วย ประถมวงศ์พงพิงคนครสารสัมพันธไมตรีทิพจักรจักรีวงศ์ สายใยรักสองแผ่นดินและร่มฟ้าบารมีทศมราชาบรมราชจักรีวงศ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญและทรงส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมอันดีมาแต่โบราณให้คงอยู่สืบไป โดยพิธีบายศรีทูลพระขวัญเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการจัดขึ้นครั้งแรกในรัชกาลเพื่อความเป็นสิริมงคลและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรทุกหมู่เหล่าทั้งจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดต่างๆในพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรและทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ภาคเหนือมาโดยตลอด การจัดพิธีบายศรีทูลพระขวัญเป็นเสมือนเครื่องหมายแห่งการถวายพระเกียรติที่แสดงถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ซึ่งเจ้านายฝ่ายเหนือและประชาชนชาวเชียงใหม่ได้แสดงออกต่อพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์มาโดยตลอด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียในโอกาสวันออสเตรเลียของเครือรัฐออสเตรเลียซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อความพระราชสารมีดังนี้พณท่านนางแซมมอสตินผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียกรุงแคนเบอรา ในโอกาสวันออสเตรเลียข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวออสเตรเลียมีความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรือง ประชาชนชาวไทยมีความยินดีที่การมาเยือนประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วของพลเอกเดวิดเฮอร์ลีย์ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียท่านก่อนนั้นได้ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง และข้าพเจ้าเองก็รู้สึกยินดีอย่างมากเช่นกันที่มีโอกาสต้อนรับมิตรเก่าแก่ตั้งแต่เป็นเพื่อนร่วมชั้นที่วิทยาลัยการทหารดันทรูน ซึ่งการเยือนในระดับสูงเช่นนี้ย่อมมีส่วนสำคัญในการกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรที่ใกล้ชิดยั่งยืนระหว่างไทยกับออสเตรเลีย ตลอดหลายปีที่ผ่านมาความเป็นหุ้นส่วนระหว่างประเทศของเราได้เจริญงอกงามอันเป็นผลจากการแลกเปลี่ยนในระดับประชาชน กอบกับความร่วมมือในหลากหลายด้าน นอกจากนี้ยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศของเราทั้งสองได้ช่วยผลักดันความร่วมมือให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในหลายๆด้านที่สำคัญโดยเฉพาะการลงทุนการเกษตรการท่องเที่ยวและการศึกษา ข้าพเจ้าจึงเชื่อมั่นว่าเราจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในการแสวงหาโอกาสเพิ่มมากขึ้นเพื่อกระชับมิตรภาพและความร่วมมืออันยังประโยชน์ร่วมกันสืบไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายบุญฉลองภักดีวิจิตรและนายสันทัศน์ตันทนัน วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายบุญฉลองภักดีวิจิตรณเมรุวัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนครกรุงเทพมหานครซึ่งถึงแก่กรรมด้วยภาวะปอดติดเชื้อเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ เก้าสิบสาม ปี นายบุญฉลองภักดีวิจิตรเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ บิดามารดาชื่อนายพุทธและนางลิ้นจี่ภักดีวิจิตร สำเร็จการศึกษาระดับเตรียมอุดมศึกษาที่โรงเรียนอำนวยศิลป์กรุงเทพมหานคร นายบุญฉลองเข้าสู่วงการภาพยนตร์โดยได้แรงบันดาลใจจากพ่อซึ่งเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์และคุณอาเป็นผู้ถ่ายภาพและกำกับการแสดง โดยเริ่มเข้าสู่วงการภาพยนตร์ด้วยการเป็นช่างภาพถ่ายภาพยนตร์เรื่องแรกคือแสนแสบบทประพันธ์ของไม้เมืองเดิม จากนั้นได้ศึกษาขบวนการทำภาพยนตร์และเทคนิคต่างๆด้วยตนเองเพื่อพัฒนาการถ่ายภาพยนตร์จนประสบความสำเร็จสูงสุดได้รับรางวัลตุ๊กตาทองพระราชทานพระสุรัสวดีสองปีซ้อนในฐานะช่างถ่ายภาพยอดเยี่ยม จากประสบการณ์ที่ถ่ายทำภาพยนตร์จึงได้เปลี่ยนมาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์และผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ เป็นผู้มีความมุ่งมั่นที่จะนำภาพยนตร์ไทยสู่นานาชาติทำให้ภาพยนตร์เรื่องทองประสบความสำเร็จและเป็นที่รู้จัก ต่อมาได้ผันตัวเองมาบุกเบิกละครแนวบู๊ทางโทรทัศน์มีผลงานที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาจนถึงปัจจุบัน ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาวงการภาพยนตร์และละครทั้งเป็นบุคคลต้นแบบที่ขยันอดทนใฝ่รู้และได้สร้างบุคลากรที่มีคุณภาพแก่วงการภาพยนตร์และละครเป็นจำนวนมาก ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงผู้สร้างผู้กำกับภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายสันทัศน์ตันทนันณเมรุวัดตรีทศเทพเขตพระนครกรุงเทพมหานครถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ เก้าสิบ ปี นายสันทัศน์ตันทนันเกิดเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด สำเร็จการศึกษาจากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ระหว่างที่ศึกษาอยู่ด้วยความรักในดนตรีจึงได้ร่วมกับเพื่อนนิสิตตั้งวงดนตรีประเภทบิ๊กแบนด์ใช้ชื่อว่าวงบิ๊กแบนด์สจมสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปัจจุบันใช้ชื่อว่าวงดนตรีสากลสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือ ซี ยู แบนด์ นายสันทัดรับหน้าที่เป็นหัวหน้าวงคนที่สามและได้รับโอกาสให้เข้าไปแสดงดนตรีออกอากาศทางสถานีวิทยุอส พระราชวังดุสิตตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า เมื่อการบันทึกเสียงเสร็จสิ้นได้มีโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรัชกาลที่เก้าและได้รับพระบรมราชานุญาตให้นายสันทัดร่วมบรรเลงดนตรีด้วยอีกหลายแห่ง รวมทั้งที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วย มหาวิทยาลัยจึงจัดงานวันที่ระลึกวันทรงดนตรีในวันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปีเพื่อร่วมจัดหารายได้สมทบทุนมูลนิธิอนันทมหิดล ด้านการทำงานหลังสำเร็จการศึกษาเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากรัชกาลที่เก้าให้เข้าร่วมเป็นสมาชิกวงดนตรีอสวันศุกร์ในตำแหน่งทรอมโบน นอกจากนี้ยังเป็นที่ปรึกษาบรรเลงวงดนตรีบิ๊กแบนด์ทั้งสนับสนุนการก่อตั้งวงดนตรีชนิดนี้ให้เป็นที่นิยมแพร่หลายมากยิ่งขึ้นอาทิวงเดอะยามาฮ่าซาว ต่อมาได้พัฒนาเป็นวงดนตรีเฉลิมราช ทั้งให้คำแนะนำในการจัดแสดงดนตรีเรียบเรียงเสียงประสานไปจนถึงการบรรเลงดนตรีเพื่อประโยชน์ในด้านต่างๆรวมถึงการอนุรักษ์และเผยแพร่เพลงพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่เก้า นายสันทัดได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตติยจุลจอมเกล้าวิเศษเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่เก้าชั้นที่สี่และเหรียญราชรุจิทองรัชกาลที่เก้า ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับรองศาสตราจารย์มาริกาตันทนันมีลูกสองคน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำแก่คุณหญิงบาบาร่ารีโพอดีตกงสุลใหญ่กิติมศักดิ์ณนครมิวนิก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้า นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย หก ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณภัตตาคารชวัชไรเทอร์ โรงแรมที่ประทับ เวียยาเรสไซเทิล เคมปินสกี้ มิวนิก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี พระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำแก่คุณหญิงบาบาร่าลีโพล อดีตกงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ณนครมิวนิก เนื่องในโอกาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจณสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทรงลงพระนามและลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กับศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีหรือ ดี เค เอฟ ซี เป็นครั้งที่สอง ซึ่งเป็นการขยายความร่วมมือต่อไปอีก ห้า ปี ทางด้านการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และข้อมูลการศึกษาวิจัย วิชาการ และพัฒนาการศึกษาในหลักสูตรต่างๆ การแลกเปลี่ยนคณาจารย์และนักศึกษา การส่งนักศึกษาเข้าศึกษาในระดับปริญญาและบัณฑิตศึกษา เพื่อพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเป็นเลิศ มีความรู้และทักษะด้านวิจัย นวัตกรรม ถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ทันสมัยทางด้านโรคมะเร็ง ควบคู่กับศาสตร์อื่นๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการประกอบวิชาชีพแพทย์ ที่สามารถนำไปประยุกต์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างทั่วถึง ทั้งยังพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความสำคัญและตอบสนองต่อความต้องการของประเทศชาติ และภูมิภาคอย่างยั่งยืน พร้อมกันนี้ทรงฟังการบรรยายทางวิชาการและผลงานวิจัยของคณาจารย์ของศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเกี่ยวกับการศึกษาวิจัยมะเร็งในเด็กและการดำเนินงานด้านชีวสารสนเทศประยุกต์ร่วมกับบุคลากรของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ซึ่งเป็นนักเรียนทุนพระราชทานที่จบการศึกษาระดับปริญญาเอกที่ศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทั้งนี้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และการขยายความร่วมมือด้านการวิจัย การศึกษาและการแลกเปลี่ยนนักศึกษาบุคลากรระหว่างทั้งสองสถาบัน ศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นศูนย์วิจัยทางชีวการแพทย์ที่ใหญ่ที่สุดในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเน้นการพัฒนาผลงานวิจัยใหม่ๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในด้านการวินิจฉัยอาการและรักษาโรคมะเร็งโดยการค้นหาเพื่อทำความเข้าใจกับกลไกพื้นฐานของโรครวมทั้งค้นหาสาเหตุของโรคมะเร็งและชี้ให้เห็นถึงปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรค และด้วยพระปณิธานมุ่งมั่นของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นสถาบันระดับอุดมศึกษาที่ได้รับมาตรฐานระดับสากลทำหน้าที่สร้างบุคลากรทางการแพทย์การพยาบาลและนักวิทยาศาสตร์ในสาขาที่ขาดแคลนให้กับประเทศไทยตลอดจนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยให้มีสุขภาพอนามัยที่ดีขึ้น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรนักบริหารระดับสูงด้านการพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรมและการลงทุน วทอ รุ่นที่ หก เจ็ด แปด และ เก้า วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงแรม The Ethnie Hotel Bangkok A Luxury Collection Hotel เขตปทุมวันกรุงเทพมหานครในการพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรนักบริหารระดับสูงด้านการพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรมและการลงทุน วทอ รุ่นที่ หก เจ็ด แปด และ เก้า จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบแปด คน สถาบันวิทยาการธุรกิจและอุตสาหกรรมภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิเพื่อการพัฒนาการประกอบธุรกิจและอุตสาหกรรมดำเนินการจัดอบรมหลักสูตรนักบริหารระดับสูงด้านการพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรมและการลงทุนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศทุกด้านและสร้างเครือข่ายบุคลากรด้านการพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรมและการลงทุนเพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืน ดำเนินการอบรมมาแล้วรวม เก้า รุ่นโดยวิทยากรที่มีประสบการณ์และความรู้ในด้านเศรษฐกิจการลงทุนการธุรกิจอุตสาหกรรม จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ดิฉันชลพร ณพินทากรสวัสดีค่ะ